อันนี้ถ่ายมาตั้งแต่ข้างในเลยครับเป็นการแถลงข่าวเรื่องของคดียุคพักก้าวไส้ซึ่งเป็นบุคคลเดิมที่เคยยื่นต่อสารเรื่องของการยุคพักพักอนาคตใหม่ในคดีอินมินาติซึ่งในคดีของท่านในครั้งที่แล้วน่ะสารรัฐธรรมนูญได้พิจารณาแล้วยกฟ้องแต่ว่าครั้งนี้ท่านก็มาอีกโดยการเอาเรื่องราวข่าวสารต่างๆตัดแปะหนังสือพิมพ์เรื่องราวในหนังสือพิมพ์ลงว่าใครไปที่ไหนอย่างไร โดยไม่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองไม่รู้ไม่ใช้ความรู้สึกนึกคิดและก็เอาไปยื่นฟ้องแต่ไม่มีเหตุผลอั่นใดเลยที่จะสาม,มารถยุบพักก้าวไลได้ในขณะน,นี้แต่ผมคิดว่าเป็นเพียงแค่การออกมาโจมตีออกมาดิสเครดิตก,ก่อนเหตุการณ์ไม่ไว้วางใจเท่านั้นเองนี่คือกระบวนการกระบวนการหนึ่งของพักฝ่ายรัฐบาลร่วมกันกับองค์คาพยพต่างๆที่นํามาซึ่งการดิสเครดิตก่อนการอภิปรายไม่ไ,ไว้งใจ สิ่งหนึ่งที่บ่งบอกให้พี่น้องประชาชนคนทั้งชาติรับรู้นั่นก็คือว่าความกลัวของพรรคฝ่ายรัฐบาลกลัวพรรคก้าไกลในการิปไม่ตบางใจจนต้องจัดลําดับเหตุการณ์ต่างๆมาเพื่อดิสเครดิตเท่านั้นเองครับเดี๋ยวจบไฟ้สดเท่าน,นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสวัสดีครับพี่น้องสิมทลนะครับวันนี้ครับเข้ารายขออนุญาตแถลงข่าวครับจากกรณีที่ นายนภพพรโตรประยูนได้ไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อวานนี้ให้พิจารณายื่นสารรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพักเก้าไกลโดยกล่าวถาว่าพักเก้าไกลกระทำผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมห็นว่าด้วยพักกา,างงาก,การเามือ,องพศ2560มาตรา45และมาตรา92 วงเล็บสองและวงเล็บสามกล่าวคือนะครับกระทำการหรือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใดกระทำการอันเป็นการขอบววหรือคุกคามความสงบเรียบร้อยหรือสิทธิกระทา,าอันดีของประชาชนและกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมศาสตร์ทรงเป็นประมุขนั้นพักเก้าไกลมีความเห็นดังต่อไปนี้หนึ่งข้อกล่าวหาของนายนทพรต่อพักเก้าไกลล้วนเป็นความเท็จทั้งสิน้นพักเก้าไกลไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอกประชาธิปุกไตยอันมีพระมศาสตร์ทรงเป็นประมุกแต่เราเป็นพักการเมืองที่ยึดมั่น ในระบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญต่อต้านการสืบทอดอำนาจของระบอบรัฐประหารท่าเก้าไกลไม่ได้จะทำการหรือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใดกระทําการอันเป็นการก่อปวนหรือคุกคามความสงบรเรียบร้อยหรือสิสสทิธรรมอันดีของประชาชนแต่เรา ต้องการปกป้องสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนและคัดค้านนโยบายของรัฐบาลในการปราบปรามนักเรียนนักศึกษาที่ลุกขึ้นมาทวงคืนอนาคตของพวกเขาประการที่2อนายนัทพรใส่ร้ายพักก้าวไกลว่ามีแนวคิดเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ส่งเป็นประมุขเช่นเดียวกับพักอนาคตใหม่ซึ่งนี่เป็นความเท็จที่นายนัทพรรู้ดีแก่ใจเนื่องจากว่าเขาเคยยื่นคำร้องขอให้ศาลเื่องุนงงวิท่ใชัยมาแล้วว่าพักอนาคตใหม่ใช้สิทธิ์พิคหรือเสรีภาพเพื่อลมล้างการปกครองระบอบประชาธิไปไตยอันนีพระมาสะัตรงเป็นประมุขหรือที่ เรียกกันว่าคดีอิลูมินาเกแล้วสารรัฐมนูได้วินิจฉัยไปแล้วเมื่อวันที่21มกราคม2563ว่าพักอนาคตใหม่ไม่ได้มีการกระทำตามที่นายนัทนัทพรกล่าวหานี่เป็นพฤติกรรมกล่าวหาเท็จซ้ำซากของนายน,นัทพรโระยูน เป็นพฤติกรรมของโมัะบุรุษซึ่งปัจจุบันตัวเขาเองก็ตกเป็นจำเลยในศารอาญาทุจริตคดีทุิจริตและประพฤติชอบจากคดีฟอกเงินการขายที่ดินของอดีตประธานสภกรพิิตรยูเนียนของทัอันนี้ก็เป็นที่ต้องสงสัยว่าการไล่ล้องยุคพักอนาคตใหม่สืบเนื่องมาถึงพักเก้าไกลนี้ เป็นการแสดงผลงานของนายนัทพรให้เข้าตาผู้มีอำนาจเพื่อหวังจะพ้นผิดจากคดีฟอกเงินที่เป็นชงนัดปักหลังอยู่หรือไม่ประการที่3พักเก้าไกลย,ยืนยันอีกครั้งว่าพฤติการที่นายนัทพรนำมากล่าวหาเป็นความผิดนั้นล้วนแต่เป็นการกล่าวหาเท็จทั้งสิ้น กตัวอย่างนะครับเช่นกล่าวหาว่าพักเก้าไกลสนับสนุนร่างร,รมมัฐมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับประชาชนซึ่งเปิดให้มีสอสอรอแก้รัฐมนูลหมวดหนึ่งและหมวดสองได้และการแสดงความคิดเห็นต่อการบังคับใช้มาตรา1นึสองอย่างไม่เป็นธรรมกับการเสนอ กับการเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นถือเป็นกระทําการอันเป็นอ,อันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระอักษรทรงเป็นประมุกทั้งทั้งที่การลงมติเห็นชอบต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูนและการเสนอร่างกฎหมายนั้นเป็นอำนาจ ของสมาชิกสภานิิตบัญญัติและเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติของผู้แทนนัษฎรซึ่งหากร่างรัฐมนูลแก้ไขพิ่มเติมหรือร่างกฎหมายฉบับใดจะขัดต่อจะขัดหรือจะแย้งต่อรัฐมนูรนั้นนั่นก็มีกระบวนการในการพิจารณาตามขั้นตอนนิติบัญญัติอยู่แล้วพฤติการที่มีการกล่าวหายาอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่น การที่สอส,อสอพัดก,ก้าไกลไปสังเกตการการชุมนุมของนักเกรยียนนักศึกษาและใช้ตำแหน่งประกันตัวนักเกรยียนนักศึกษาประชาชนที่ถูกที่ถูกดำเนินคดีนั้นนายนัทพรก็นำมาเล่าว่าเป็นการกระทําการหรือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ใดกระทําการเป็นการก่อปวนหรือคุกคามความสงบเรียบร้อยหรือสิ่งิธรรมอันดีของประชาชน ทั้งที่การไปสังเกตการการชุมนุมของสสนั้นก็เพื่อทําหน้าที่ของผู้แทนรัศดรที่ดีในการไปรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและช่วยระงับความรุนแรงหากเกิดการประทะกันส่วนการไปช่วยประกันตัวนักเรียนนักศึกษาประชาชนนั้นก็เป็นการประกันสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนในกระบวนการยุติธรรม ผู้ต้องหาทุกคนต้องสันติฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เช่นเดียวกับนายนัทพรที่มีสิทธิ์ได้รับการประกันตัวในคดีฟ้องเงินหากสสที่ไปประกันตัวนักเรียนนักศึกษาประชาชนจะมีความผิดก็คงเป็นความผิดที่พวกเราไม่สยบยอมให้รัฐบาลในระบอบประยุทธ์ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ปราบปรามทางการเมืองต,ตามอำเภอตามอำเภอใจโดยทําลายหลักนิติธรรมและละเมิดสิทธิเสรีภาพัพื้นฐานของประชาชนทั้งนี้พักเก้าไกลได้กล่าวเตือนรัฐบาลไว้ในหลายโอกาสแล้วว่าการรับมือกับข้อเรียกร้องความต้องการของคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นความจริงอันน่าประห่ะวดใจสำหรับคนรุ่นเกา่า โดยเฉพาะแนวคิดเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จำเป็นจะต้องมีกุศโลบายที่ละเอียดอ่อนและแทนที่จะเน้นมาตรการกดบังคับปราบปรามควรเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้แต่ละฝ่ายได้พูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะแต่แนวทางที่รัฐบาลของคลเอกประยุทธ์จันโอชาได้กระทำมาโดยตลอด รวมทั้งการบังคับใช้มาตา 1, 2, ราหนึสองกลับยิ่งทําให้ความขัดแย้งทางการเมืองตึงเครียดม,มากขึ้นและจะทําให้ความสัมพันธ์ระหว่างขรามอากษัตรปรับประชาชนเสื่อมทามลง<ๆ>ก่อนถึงจประการสุดท้ายนะครับผมอยากจะกล่าวถึงเหตุการณ์เมื่อวานอีกเหตุการณ์ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงแต่ ก็มีนัยสำคัญนะครับเมื่อวานนี้หม่อมเจ้าจุลเจมยุคนได้ออกมาโพสต์นะครับ facebook แล้วก็มีสื่อมลชนบางสำนักได้นำมารายงานขา่าวนะครับหม่อมเจ้าจุลเจมยุคนได้ออกมาแสดงที่เห็นยาวนะครับแต่ว่าสรุปอย่างกระชับกระชับก็คือว่าท่านให้ความเห็นว่าการที่ ตุลาการนะครับการพิสารปล่อยให้มีการประกันตัวผู้ต้องหาในคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นถือเป็นการบกกรองต่อหน้าที่ก่อให้เกิดความเสียหายเป็นภัยต่อความมั่นคงและเป็นภัยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนั้นศาลมีส่วนต้องรับผิดชอบต่อความวุ่นวายในการยุยปมปุกปั่น ให้เกิดการล้มล้างการปกครองและล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงยิ่งนะครับนอกจากจะมากล่าวหาว่าสสที่ไปประกันตัวล้มล้างเป็นปฏิปกัปกษ์ต่อการปกครองแล้วตอนนี้ถึงขนาดมีการขู่นะครับว่าผู้พิพากษาตุลาการนะครับกำลังจะทำตัว เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบก,การปกครองหรือไม่มีส่วนในการส่งเสริมไม่เกิดการล้มล้างกับปกครองล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ซึ่งการแทรกแซงความอิสระของตุลาการไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับและก็โดยเฉพาะหม่อมเจ้าสุรเจิญเองนะครับท่านเพิ่งได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษยศพลเอกประจํา กรมทหารมหาเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของส่วนราชการในพระองค์นะครเราเห็นว่าการออกมาสแสดงความคิดเห็นเช่นนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะอาจจะส่งผลกระทบนะครับห้ามให้ประชาชนและตุลาการจำนวนหนึ่ง เข้าใจไปในทิศทางที่ทําให้พระมหากาษัตริย์เสื่อมเสียพระเกียรติยศได้ประการสุดท้ายนะครับต่อการร้องให้ยุคพักก้าวไกลรายเดือนกุมภาพ,พันธ์นี้นะครับจะครบรอบหนึ่งปีของการยุคพักอนาคตใหม่ในโอกาสนี้พวกเราเห็นว่า คำร้องยุบพักของนายนัทพรดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการที่ต้องการบดขยีพักอนาคตใหม่สืบเนื่องมาถึงพักก้าวไกลโดยใช้สถาบันพระมหากษัตริย์และกลไกองค์กรอิสระในระบอบประยุทธ์เป็นเครื่องมือทำลายล้างทางการเมืองทั้ง,งนี้เพราะอนาคตใหม่ และก้าวไกลเป็นพักการเมืองที่เป็นอุปสรรคต่อการสถาปนาระบอบอำนาจนิยมสมบูรณาญาสิทธิ์ในปัจจุบันพวกเราพัคก,ก้าวไกลจะต่อสู้อย่างถีกที่สุดเพื่อปกป้องเสียงและเจตจำนงที่พวกเราได้รับมาจากประชาชนเพื่อผลักดันสังคมไทย ให้มีอนาคตหลุดพ้นจากหลุมดำทางการเมืองของชนชั้นสูงนายพลและนายทุนปูกขาดให้คนส่วนใหญ่ในชาติและลูกหลานของพวกเราได้มีโอกาสจเจริญก้าวหน้าอย่างเท่าเทียมเป็นธนะรรมอำนาจสูงสุดเป็นของชาชนนะแถลงวันนี้3ากุมภาพันธ์2 5้าสนะครับณนะสภาผูแ้แทนราษฎร ยังถามเช่นครับเราจะมีการคลองคลองดําเนินคดีกับก็จะมีครับเพราะว่าถือว่าเป็นการกล่าวหาเท็จซึ่งพักการเงินได้รับคําคุ้มรครองตามพรบพักการเงินอยู่แล้วนะครับอันนี้จะดําเนินการคลองคล้องกับในข้อหาไ,ไห <S <S 2> <S 2> <S 2> นบ้งางก็มาหนาตา101านะครับตามพรบ101ตามพรบพักการเมืองครับ ก็คือจะเป็นการกล่าวหาเทศต,ตอพักการเมืองครับนะครับดำเนินการเมื่อไหร่ก็เร็วๆนี้ครับทางฝ่ายกฎหมายกำลังดำเนินการอยู่ครับขอถามความคืบหน้าเรื่องของการจะแก้ไขามาตรา112สองไปถึงไหนนะคะแล้วกรณีที่สสของพักสองคนไม่ได้ร่วมลงชื่อนี่ตอนนี้มีการคุยกันหรือว่ามีการลงชื่อแล้วหรือย,ยังะคะ,ะสำหรับความคืบหน้านะครับเมื่อวานเราในที่ประชุมสอส,อสออพรคเก้าไกลได้ เราก็ได้พิจารณาร่างนะครับฉบับสุดท้ายที่เรามีการปรับปรุงแก้ไขกันซึ่งเป็นการแก้ไขขมอกฎหมายอาญานะครับในหลายมาตราในฐานความผิดมิ่นประมาณนะครับทั้งหมดรวมถึงมาตรา1 1 2ด้วยนะครับสัปดาห์หน้าคิดว่าเราพร้อมจะยื่นนะครับส่วนเรื่องสสการลงชื่อของสสก็คงเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงมีรายละเอียดมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับถ้าไม่มีแล้วขอบคุณครับขอบคอณครับผมมาครับ